สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องของ CactusMy1 อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเพาะเมล็ดแคคตัสนะคะ ได้แก่เมล็ดของยิมโนแล้วก็แอสโตรค่ะ สำหรับวัสดุสำหรับเพาะเมล็ดนะคะ วัสดุมีความจำเป็นในการเพาะเมล็ดนะคะ อันดับแรกเรามาดูนะคะ ที่เราจำเป็นจะต้องใช้ก็คือ พีทมอส ส่วนที่2จะเป็นวัสดุสำหรับปลูก ส่วนที่3จะเป็นกากมะพร้าวสับ รวมถึงสตาร์กอนจีปุ๋ยนะคะ แล้วก็ถุงที่ใช้สำหรับใส่พอตเพาะเมล็ดของเรา เมล็ดที่ใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเมล็ดของแอสโตรนะคะ จะเป็นของแอสโตรของที่บ้านนะคะ ทำการเก็บเมล็ดเองนะคะ จะเป็นดอกสีเหลืองผสมกับดอกสีชมพูอ่อนนะคะ ตัวที่2ส่วนที่2นะคะ จะอยู่ในหลอด อันนี้จะเอฟมานะคะ จะเป็นเมล็ดแอสโตรอาคาบานะนะคะ จะเป็นดอกสีชมพู ถัดมานะคะ เมล็ดเล็กๆ ตัวเนี้ยจะเป็นเมล็ดของยิมโนด่างนะคะ จะเป็นยิมโน mix มา เป็นยิมโนด่าง mix มาจากหลายสายพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก พิงไดมอนด์นะคะ หรือจะเป็น พวกโคลนมีชื่อต่างๆนะคะ อันนี้จะซื้อมาจากสวนนะคะที่ขายนะคะ สิ่งถัดมาที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือมีพีทมอส ดินปลูก กากมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะผสมยากันเชื้อรานะคะ นะคะ เราก็ผสมใส่ตามฉลากนะคะ อันนี้จะใส่ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็คือคนนะคะ ให้น้ำละลายให้ทั่วนะคะ ให้น้ำกับยาละลายนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำตัวนี้แช่พอตนะคะ เพื่อที่จะให้เวลาโรยเมล็ดเมล็ดจะได้อยู่ แล้วก็เราจะใช้สำหรับที่จะใส่ไว้ในถุงที่เราเพาะเมล็ดเสร็จแล้ว แล้วก็อาจจะผูกปากถุงทิ้งไว้ประมาณเดือนถึง2เดือนนะคะ นี่เราก็คนนะคะ พยายามอย่าใช้มือคนไปโดยตรงนะคะ ให้หาอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับคนนะคะ เช่นไม้หรืออะไรก็ได้ค่ะ อันนี้ก็หาง่ายๆตามที่สามารถหยิบจับได้ไม่ต้องลุกนะคะ ค่ะ เราก็คนนะคะ ให้น้ำกับยาละลายนะคะ แล้วเราก็เตรียมเมล็ดของเรานะคะ เมล็ดเรานะคะ ก็จะมีด้วยกัน 3 แบบก็คือแอสโตรจะมี 2 แบบก็คือแอสโตรที่เป็นดอกสีเหลืองธรรมดา แล้วก็แอสโตรอากาปดะนะคะ แล้วก็เมล็ดยิมโน เราก็เตรียมนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็หา pot ก็คือกระถางนั่นแหละค่ะ ที่เหมาะสำหรับที่เราจะเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็ใช้วัสดุรองก้นนะคะ ที่บ้านจะใช้เป็นปุ๋ยกากมะพร้าวสับนะคะ หรือจะใช้เป็นถ่าน หรือว่าหินภูเขาไฟก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าสะดวกอันไหน อันนี้กากมะพร้าวสับก่อนที่จะใช้ให้แช่น้ำก่อนประมาณ 1-2 คืนนะคะ จากนั้นก็จะตามด้วยดินนะคะ ดินสำหรับปลูกแคคตัสทั่วไป หรือว่าจะใส่เป็นพีทมอสเพียวๆก็ได้นะคะ แต่เนี้ยคือเพื่อความประหยัดนะคะ ก็จะผสมดินลงไปก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นพีทมอสโรยหน้าด้วยอีกชั้นหนึ่งนะคะ โรยลงไปให้แน่นๆเยอะๆเลยนะคะ อันนี้พอตจะใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าแอสโตรแล้วก็ยิมโนมีหลายเมล็ดนะคะ เวลาเขาขึ้นจะได้ไม่ติดกันเยอะนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสสัก 1-2 เม็ด แล้วก็โรยด้วยสตาโกนจีนะคะ แล้วก็ปิดพีทมอสทับไปอีกรอบหนึ่ง หรือจะใช้ไม้คนๆนะคะ ให้เข้ากัน นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมกดๆนะคะ ให้ดินแน่นนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเรามั่นใจว่าดินแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ใช่ดินแห้ง ดินแน่นนะคะ เราก็เอาไปแช่นะคะ ในน้ำที่เราผสมยากันเชื้อราไว้นะคะ อันนี้เขากระถางเขาจะยังไม่จมเขาจะลอยนะคะ เราใช้มือกดลงไปก่อนนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สะดวกก็อาจจะใช้ หาอะไรมารดหน้าดินก็ได้นะคะ หน้าดินเพื่อที่จะให้เขาแบบยุบลงไปนะคะ ตัวนี้น้ำก็จะค่อนข้างจะเยอะผสมไว้เยอะนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าน้ำกับกระถางไม่พอดีกันจะทำให้กระถาง ถ้าน้ำก็ยังไม่แน่นกระถางจะลอยอยู่นะคะ ได้แล้วนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตก็คือจะเห็นว่าน้ำจะซึมขึ้นเข้าเริ่มขึ้นมาตรงหน้าพีทมอสแล้วนะคะ กระถางถัดไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ รองก้นด้วยกากมะพร้าวสับ จากนั้นก็ตัก ดินสำหรับปลูกแคคตัสที่เราผสมไว้แล้วนะคะ เป็นชั้นที่2นะคะ แล้วถึงจะตามด้วยพีทมอส พีทมอสเนี่ยเราจะผสมสตาร์เกิลจีแล้วก็ปุ๋ยฮอตมอโคสสักประมาณ 1-2 เม็ดลงไปด้วยนะคะ ค่ะจะประมาณนี้นะคะ คือเพื่อนๆจะใส่พีทมอสลงไป ทั้งกระถางนะคะ นอกเหนือจากวัสดุปลูกก็ได้นะคะ แต่ที่บ้านจะรองชั้นที่2นะคะ จะเป็นดินผสม สำหรับปลูกแคคตัสก่อนนะคะ แล้วเราก็โรยสตาร์กอนจี เราทำแบบนี้ไปทุกกระถางนะคะ 1จะทำให้ดูแค่3กระถางนะคะ เพราะว่าเพาะแค่นี้นะคะ เพาะน้อย เราก็ทำเหมือนกันค่ะ รองก้นด้วยกากมะพร้าวสับนะคะ ชั้นที่2เป็นดินผสมของแคคตัสสำหรับปลูกแคคตัส แล้วก็3เป็นพีชมอสนะคะ แล้วก็อย่าลืมผสมด้วยสตาร์กอนจีและปุ๋ยออสมอโคสนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาไปแช่น้ำที่เราผสมยากันราไว้นะคะ ให้ชุ่มเลยนะคะ ถ้ายังไม่ชุ่มเราก็ใช้หาอะไรใช้รดก็ได้นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เราติดแท็กด้วย จะติดลงไปเลยก็ได้ ถ้าเรามีเมล็ดน้อย หรือเราจะโรยเสร็จแล้วเราค่อยติดแท็กก็ได้นะคะ ต่อไปเราจะเริ่มโรยเมล็ดและกันแล้วนะคะ เมล็ดจะเป็นเมล็ดของแอสโตรนะคะ อันนี้เมล็ดของแอสโตรเมล็ดจะใหญ่นิดนึงนะคะ เราสามารถที่จะโรยไปเลยก็ได้ หรือถ้าเพื่อนๆขยัน เพื่อนๆก็สามารถที่จะปักนะคะ ปักทีละเมล็ดนะคะ ปักจิ้ม ปักจิ้มก็ได้ โดยที่เอาตูด แหลมๆของเมล็ดนะคะ ปักลงไปนะคะ เราก็ปักไปแบบนี้นะคะ นี่ปักให้ดู2เม็ดนะคะ ปักไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะ ครบนะคะ แล้วก็พยายามอย่าให้กระถางแน่นเกินไป ถามว่าแน่นได้ไหม แน่นได้ค่ะ แต่ว่าเมล็ดก็จะ ต้นจะเล็กๆนะคะ แล้วก็แอสโตรนะคะ เราต้องระวังนิดนึงก็คือเปลือกของแอสโตร จะชอบขึ้นเชื้อรา เพราะฉะนั้นเวลาเมล็ดงอกแล้ว ถ้าคนที่มีเวลาว่างก็คีบเปลือกออกด้วยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ จะโรยแบบนี้เลยนะคะ ปักจิ้มก็ได้ค่ะ อันนี้ไม่ชอบปักจิ้มนะคะ ก็คือจะส่วนมากจะโรย แต่นี่จะให้เพื่อนๆดูก็คือปลูกห่างๆกันก่อนนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ สำหรับของแอสโตรนะคะ แล้วเราก็อาจจะโรยด้วย ดินญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าเป็นทรายก็ได้ แล้วแต่วัสดุเพาะที่บ้านมีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราโรยหน้าเราโรยบางๆนะคะ แล้วเราก็เอาใส่ถุง ส่วนถุงนะคะ เราจะ ใส่น้ำผสมน้ำกันเชื้อรานะคะ ที่เราใช้สำหรับแช่กระถางนี่แหละ ผสมลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะหล่อนะคะ เขาเรียกว่าการเพาะเมล็ดระบบปิดนะคะ เพื่อที่จะหล่อน้ำให้น้ำเนี่ยวนอยู่ในถุงนะคะ แล้วก็เมล็ดที่เราเพาะนะคะ มีการเจริญเติบโตนะคะ น้ำใส่สักประมาณครึ่งของกระถางก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มัดปากถุงให้เรียบร้อย ถามว่าทำไมต้องใช้เชือกฟาง เพราะว่า เวลาเราใช้งานไปเหมือนเราผูกไปประมาณ 2-3 เดือน เชือกฟางเขาก็จะไม่เปื่อยไม่ยุ่ย แต่ว่าถ้าเป็นยางวงนะคะ ก็คือยางรัดแกงน่ะ เวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งคือเขาจะเปื่อยนะคะ เราก็พักแล้วก็รอไว้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าเราเพาะเสร็จแล้วเราอย่าลืมเขียนแท็กนะคะ แท็กถ้าเขียนก็คือให้เขียนด้วยดินสอ เพราะว่าถ้าเป็นปากกานะคะ เวลาโดนน้ำเขาอาจจะละลายนะคะ พอตนี้คือโรยลงไปเลยนะคะ ความขยันนะคะ ก็คือโรยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบมีเวลาเยอะก็ปักจิ้มทีละเม็ดก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ อันนี้ชอบเพราะแบบโรยไปเลยครั้งเดียวนะคะ แล้วก็เปิดถุงอีกทีนึงก็คือสัก1เดือนหรือประมาณ2อาทิตย์ รอดูว่าเมล็ด งอกขึ้นมาหรือยัง แล้วเราก็เปิดถุงเพื่อที่จะเก็บเปลือกของเมล็ดเอสโตรออกมานะคะ ถามว่าเมล็ดอื่นจำเป็นต้องเก็บเปลือกไหม ไม่ค่ะ เพราะว่าเมล็ดแอสโตรเนี่ยเขามีเปลือกขนาดใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขางอกขึ้นมาเนี่ยเขาจะทิ้งเปลือก เปลือกอาจจะเน่าแล้วก็เป็นเชื้อราในถุงนะคะ เราทำเหมือนเดิมค่ะ โรยเมล็ดเสร็จเราก็โรยหน้าด้วยดินญี่ปุ่นนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเวลาเมล็ดงอกเนี่ยพยุงลำต้นนะคะ ไม่ให้ต้นเอ็นไปเอ็นมานะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปเก็บใส่ถุงนะคะ เก็บใส่ถุงเราก็ในถุงเนี่ยเราก็หล่อด้วยน้ำที่เราผสมยากันเชื้อราแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราถึงจะมัดปากถุงให้สนิทนะคะ มัดเหมือนถุงแกงอะค่ะ แล้วเราก็ใช้เชือกฟางในการดึงนะคะ สำหรับพอร์ตสุดท้ายจะเป็นพอร์ตของการเพาะเมล็ดยิมโนนะคะ ยิมโน mix มาจากอะไรบ้าง ตอนที่ซื้อมาก็หลายสายพันธุ์อยู่ค่ะ ทั้งพวกโรเซ่ พิงค์ไดมอนด์นะคะ อันนี้เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนสนใจเพื่อนๆก็ดูในกลุ่มของเพาะเมล็ดนะคะ ขายเมล็ดหรือจะเป็นซื้อขายแคคตัสนะคะ ในกลุ่มจะมีลงขายอยู่ ดูที่น่าเชื่อถือหน่อยนะคะ เราเพาะแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ด้วยความที่ว่าเมล็ดเขาเล็กนะคะ หนึ่งจะไม่มานั่งจิ้มทีละเมล็ดนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆขยันก็นั่งจิ้มทีละเมล็ดได้นะคะ อันนี้ โรยทีเดียวเลยค่ะ อันนี้น่าจะแน่นอยู่นะคะ แต่ก็เดี๋ยวค่อยๆมาแยกออกจากพอร์ตอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ 1เมล็ดก็เสียดายนะคะ เคาะให้หมดค่ะ เผื่อได้ด่างมานะคะ ถ้าได้ด่างมานี่คือ จะสวยจะดีเลยนะคะ ด่างก็คือยิมโนที่เป็นสีๆค่ะ ก็จะมีต้นหนึ่งก็อาจจะมีสีเขียวสีแดงนะคะ หรือว่าจะมีแบบ ไล่ลายสวยๆอะไรประมาณนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ดีดให้หมดนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ หลังจากโรยหน้าเสร็จนะคะ หลังจากโรยเมล็ดโรยหน้าเสร็จนะคะ เราก็อาจจะ โรยด้วย ดินญี่ปุ่นนะคะ โรยหน้า หรือว่าจะไม่โรยก็ได้ ถ้าไม่โรยก็คือเหมือนกับว่าเขาจะ ไม่มีอะไรพยุงลำต้น แล้วก็ค่อยมาโรยทีหลังก็ได้ เมล็ดยิมโนเขาเม็ดเล็กนะคะ ก็เลยยังไม่ได้โรยหน้านะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะคะ เพื่อนๆทำแบบไหนก็ได้นะคะ ไม่ได้มีกฎตายตัวว่าทำแบบนี้แล้วเมล็ดจะงอกหรือไม่งอกนะคะ อยู่ที่การดูแลแล้วก็ให้เพื่อนๆระวังเรื่องเชื้อรานิดนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆผสมยากันเชื้อราไม่มากนะคะ เวลาทิ้งแล้วก็เพาะไปนานๆนะคะ ถุงจะขึ้นเชื้อรานะคะ ให้ดูแดดนะคะ แล้วก็ดูแสงแดดว่า โดนแดดไหมนะคะ ถ้าไม่โดนแดดก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเชื้อราเหมือนกันนะคะ ต้องระวังเรื่องพวกนี้ไปด้วยค่ะ นี่ตัวอย่างนะคะ ก็คือจะเป็นเมล็ดชุดก่อนหน้านะคะ แต่ว่าจะเปิดถุงแล้วค่ะ ก็คือตรงนี้ก็จะเปิดถุงให้ดูก็คือจะมีอายุ 5 วันก็จะงอกมาประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ ที่เปิด pot ก็จะเป็น pot ของยิมแอตโตรค่ะ ของแอตโตรเนี่ยคือเมล็ดเขาจะเม็ดใหญ่นะคะ ถ้าเพื่อนๆว่างเพื่อนๆก็ คีบออกนะคะ แต่ว่า 5 วันน่ะคือยังไม่ได้คีบนะคะ เพราะว่าเขายังงอกไม่หมดนะคะ อันนี้จะเป็นยิมโน ยิมโนนี่ประมาณสักเกือบ1ปีขึ้นไปค่ะ อันนี้จะเป็นแอตโตรนี่ก็คือแยก pot มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องของ CactusMy1 นะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ